โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาทำคลิป สอน ใส่ไอ้เจ้าท่อตัวนี้นะ มันเป็นท่อสำหรับ ใส่เพื่อระบาย ความร้อน ระบายแรงดันในเครื่องนะเพื่อนๆที่เคยทำไปแล้วนะคลิปแบบนี้เนี่ยเคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าไม่รู้ดิทำใหม่นะ มาทำใหม่เผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับก็ถ้าใครมาเห็นคลิปนี้เนี่ยก็ สอนคลิปนี้ก็แล้วกันก็เจ้าท่อตัวนี้ตกอยู่ประมาณ30 บาทได้เพื่อนๆ2ตัวก็60ประมาณนั้นนะราคาเนี่ย8 ลบ 2เนี่ยก็คือ8เนี่ยมันเป็นสำหรับใส่ สายลมนะสายท่อเนี่ย8 มิล มันจะสามารถสวมเข้าไปในนี้ได้8 มิลเนี่ยแล้วก็2เนี่ยมันเป็นขนาดหุ่นมันนะ2หุ่นโอเคเพื่อนๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะไปเจาะพวกนี้เลยนะครับก็ดอกที่พี่จะใช้เนี่ยพี่จะใช้ดอกนี้นำไปก่อนนะแล้วก็ค่อยตามด้วยดอกใหญ่ไม่รู้ว่าจะเจาะเข้าไหมนะลองดูก่อนนะ เจาะประมาณนี้เลยให้ได้ตรงกลาง ให้ได้ขนาดที่เราต้องการเลยนะส่วนตัวนี้เพื่อนๆวัดกับเครื่องก่อนก็ได้วัดแล้วก็กะให้มันแบบว่าให้อยู่ข้างบนเนี่ยถ้ามันพอดีเนี่ย ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยน้ำมันเนี่ยอาจจะดันได้นะ เจาะประมาณนี้ โอเคไป ไอ้เจ้าข้อต่อตัวนี้เนี่ยมันก็มีความกว้างอยู่ที่13 มิลนะครับ ส่วนสว่านที่พี่ใช้เนี่ยก็11 มิล พี่ไม่มีดอกใหญ่กว่านี้แล้วนะก็เดี๋ยวค่อยไปคว้านแล้วก็ ขันตาบเกลียวให้มันแบบว่า ใช้ตัวนี้ตาบเกลียวนะพี่ไม่มีตัวตาบเกลียวด้วยเอาแบบว่าทำแบบว่าง่ายๆเรานะ ก็จ่อมาประมาณนี้ ก็ที่พี่ใช้ดอกสว่านเมื่อกี้ไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ11 มิลนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยความกว้างของข้อต่อตรงนี้มันเนี่ยไอเกียร์ตรงนี้มันเนี่ยอยู่ที่13 มิลนะมันยังใส่ไม่ได้เห็นไหม แต่เดี๋ยวเนี่ยพี่ก็จะทำการใช้เครื่องคาร์บายเนี่ยทำการเจียให้มันได้13 มิล ไม่ใช่13 มิลเป๊ะดิมันเล็กกว่า13 มิลนะเพื่อทำการให้เราเนี่ยตับเกียร์เข้าไปแบบว่าแน่นๆนะ เราจะใช้ตัวนี้ตับเกียร์เป็นลงไปเลยพี่ก็ไม่มีเครื่องมือตับเกียร์นะเราก็จะใช้ไอเนี้ยเราก็จะทำให้วงตัวนี้พอดีก่อนนะแล้วก็ค่อยใช้แรงเนี่ยทำการตับหมุนลงไป ได้แล้วใช้เจเนี่ยหมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าหมุนออกนะครับมันก็จะแข็งๆหน่อย มันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับมีวิธีหนึ่งก็คือใส่ บนฝาวาล์วเลยใส่ตัวมันเลยนะแล้วก็ทำการขันเบาเลยนะ อันนี้เนี่ยเราแรงกระชากจากไอ้ตัวนี้มันสั้นนะมันจับยาก มันจะขันลำบาก ให้ดีเนี่ยก็ไปใส่ที่ฝาวาล์วเลย แต่ไม่เป็นไรเราบ้าพลังอยู่แล้ว เห็นไหม เพื่อความสวยงามเนี่ยก็พ่นสีให้มันหน่อยนะ มันจะได้ดูสวยๆนะครับ
Nope.
นี่เราก็ทำการทำสีเนี่ย เป็นเสร็จเรียบร้อยนะ ก็เป็นสีดำด้าน เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าง่ายๆแล้วเพราะมันเป็นเกลียวอยู่นะข้างในเนี่ย นี่มันก็จะออกมาประมาณนี้เลย พี่ก็จะใช้กาวมหาอุดเนี่ยทำการอุดขอบๆด้วยนะเพื่อนๆกันมันรั่วนะเพราะรถของพี่เนี่ยกำลังอัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะมันไม่ใช่เดิมๆนะถ้าใครแบบว่ารถเดิมๆเนี่ยให้หาเทปพันเกลียวเนี่ยมาพันแล้วก็หมุนเข้าไปก็ได้นะแค่นั้นก็ได้ก็อยู่ละแต่ว่าพี่เนี่ย อุดดีกว่านะ เผื่อมันรั่วนะมันไม่ต้องถอดเข้าหลายครั้งอยู่ ปั้น ทาขอบๆมันนะ โอเคเพื่อนๆพี่ก็ได้ทำการใส่สาย ระบายเนี่ยเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะนี่หัวมันเนี่ยก็สามารถบิดได้นะปรับองศาได้เราปรับพยายามให้หลอดตัวนี้เนี่ยมันตรงนะมันจะได้ไม่รั่วนะ แล้วก็ทางเดินมันเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าจะเดินไปให้มันอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนนะพี่ก็จะเดินสายให้มันมาฝั่งนี้เลยนะ นี่ มันจะมาออกตรงนี้ ลอดใต้ถังมานะ มันไม่ถึงกับลอดใต้ถังหรอกมันลอดจากยูบ็อกเนี่ยข้างหลังเนี่ยลอดออกมานะ สองเส้นหาน็อตกุ้งเนี่ยมันรัดก็ได้นะแล้วก็ตัดให้สั้นมันจะได้ดูสวยๆแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสายระบายนะสายระบายของแข็งเนี่ย มาตรงนี้เหมือนกัน นี่ข้างหลัง ก็จะช่วยเรื่องระบายนะระบายความร้อนระบายแรงดันในตัวเครื่องยนต์เนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เอาสายที่ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงก็ได้เพื่อนๆอันนี้มันค่อนข้างจะเล็กอยู่ เครื่องเนี่ยไม่ใช่เครื่องเดิมนะทำลูกมาแล้วนี่เดี๋ยวพี่พาไปดูกันเนาะ คันนี้เนี่ยก็เป็นท่อใหญ่เลยนะ รถมันค่อนข้างที่จะลูกใหญ่ด้วย ถามว่าใช้แบบนู้นได้ไหมใช้ได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้มันระบายแบบว่าโล่งๆนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวนี้ด้วยนะถ้าตัวนี้เล็กเนี่ย สายยางใหญ่ขนาดไหนเนี่ยมันก็ระบายไม่ทันนะถ้าตัวนี้เล็กเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีทางระบายที่ดูเติมน้ำมันเครื่องครับ อันนี้มันพาไปออกตรงนู้นเลยเห็นไหม นิดเดียวหลังเครื่อง สายมันไปหลังเครื่องถ้าแบบนี้มันประกอบชุดสีไม่ได้นะ ต้องลองแปลงกันดู ส่วนเส้นนี้เนี่ยไป ตรงนี้เหมือนกันออก หลังเครื่องเลยเป็นไงงานที่ออกมาเนี่ยก็สวยๆเลยครับ แล้วตรงนี้เนี่ยอย่างที่พี่บอกเลยใช้ กาวเขาเรียกกาวอะไรว่ากาวมหาอุดเนี่ยทำการอุดไว้นะกันมันรั่วกันมันซึมนะ ถ้ามันรั่วทางนี้เนี่ยไม่เป็นไรนะค่อยซื้อใหม่ฝาใหม่ <laughs> รวยอยู่ละ เวลาใส่สายท่อนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยกดตรงนี้นะสีน้ำเงินเนี่ยกดลงไปนะแล้วทำการใส่สายยางเนี่ยยัดเข้าไปเลยแล้วถ้าถอดเนี่ยก็กดนะกดแล้วก็ดึงออกได้เลยมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ถ้าของใครใส่แล้วมันรั่วตรงนี้เนี่ยลอง ดึงออกมานะแล้วก็ตัดหัวให้เรียบเลยให้มันพยายามให้เสมอกันเลยครับแล้วลองเช็ดน้ำมันดู กดแล้วก็กดเข้าไปให้สุดเลยครับลองดูนะลองดูว่ามันจะรั่วหรือไม่ครับแต่ส่วนมากมันไม่ค่อยรั่วตัวนี้มันยับแน่นนี่ แล้วพวกนี้ก็จัดระเบียบสายให้ดีนะครับ แล้วก็พาไปเลยพาไปลงตรงไหนก็ได้ที่เพื่อนต้องการนะบางคนเนี่ยก็เอาท่อตัวนี้ มันลงหน้าสเตอร์นะ เวลารถมันติดเครื่องไปแล้วเนี่ยละอองน้ำมันที่มันออกมาเนี่ย มันจะช่วยหล่อลื่นโซ่นะแต่ว่ามันจะสกปรกหน่อยนะแบบนั้นเนี่ย โอเคเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปนี้
Nope.